ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนขอบคุณนะครับที่กดหัวใจให้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อหน้าจอเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างนะครับหน้าจอผม นะครับ อ้าวมืดสว่างแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีทุกคนครับ เอ้ยซื้ออะไรดีวะ นะครับ อยู่ในโลตัสครับตอนนี้มาซื้อของโลตัสนะครับผม ซื้ออะไรดีวะ ครับ สวัสดีคุณอะไรเอ่ย สวัสดีคุณมะนาวครับสวัสดีคุณ สออะไรนะครับสวัสดีทุกคนครับ เอ๊ะเราซื้ออะไรเอ่ยซื้อ เมื่อกี้ปลั๊กไฟก็ไม่มีเลย เราจะซื้ออะไรวะเนี่ย ซื้ออะไร ดูกันนะ เดินหาดูก่อนกำลังคิดนะครับ ว่าจะซื้ออะไรดี ฝากกดสวัสดีคุณคิวนะครับสวัสดีทุกคนครับ ฝากกดหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับผม ซื้ออะไรดีนะกำลังคิดกัน ออกนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับที่กดหัวใจให้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ มือถือผมเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดนะครับผม เออ เราจะซื้ออะไรกินดี โอ้ยไม่รู้จะซื้ออะไรเนี่ย นรมนนะครับสวัสดีนรมนนะสวัสดีคุณนรมนนะ เดินวนไปวนมาจะซื้ออะไรดีครับเนี่ย จานนะมันมีจานแก้วนะ ถ้ามีจานพลาสติกก็อยากได้จานพลาสติก แก้วนี่ หล่นแตกเสียวหล่นแตก ไม่รู้ซื้ออะไร กลับดีกว่ามั้ง ไม่รู้จะซื้ออะไรครับ เออโทษไหนโอ้ยช่วยเดินเตะอะไรเขานี่ โอ้ยตกใจหมดเลยพี่อะไรครับเนี่ย คนเดินเตะ
อ๋อมันเป็นปลั๊กไฟตู้ขนมปังอันเก่าจ้ะช่างเขายังไม่ได้
แล้ว ตกใจหมดเลย ไม่มีปลั๊กไฟเนาะ
ไม่มีไฟจ้ะไม่มีปลั๊ก
อ๋อโอเคครับผม โอ้ยฝนรินมาโอ้ยเปียกฝนแล้วมันนี่เอ้ย โอ้ยมาตกอะไรตอนนี้ เอ้ยมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย เปียกหมดเลย อืม หาที่หลบฝนก่อน เอ้ยฝนนี้ก็ได้นะครับทุกคนเปียกมือถือผมหมดเลยครับเนี่ย โอ้ย ไปไม่ได้ครับฝนตกเปียกครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณกฤษพงศ์นะครับสวัสดีครับทุกคนครับ ครับผม DJSADD นะครับโดยชื่อหนึ่งก็สมพงษ์ PMC ก็ได้นะครับไม่ฝนตกนะครับไปยังไม่ได้นะครับผม สวัสดีคุณหนึ่งนะครับสวัสดีทุกคนครับ ทศสวงนะครับสวัสดีคุณทศสวงนะครับฝากกดติดตามด้วยกันสวัสดีคุณ วิชัยนะครับวิชัย ถ่ายทุกคนนะครับฝากกดคนหัวใจคนละหนึ่งดวงด้วยกันนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่ได้ต้องหลบฝนก่อนนะครับงั้นเปียกหมดนะครับเนี่ย